Let's learn the colors, let's learn the colors, let's learn the color song together.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูใหม่จะพาเด็กๆทุกคนไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษจากเพลง ตอนที่สอง Colors มารู้จักสีกันเถอะ เด็กๆพร้อมจะเรียนกันหรือยังคะ แต่ก่อนจะไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเรื่องสีกัน คุณครูใหม่จะพาเด็กๆไปฟังเพลง Let's Learn the Color กันก่อน ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
Red, green, yellow, blue, orange, purple, pink. Red, green, yellow, blue, orange, purple, pink. Let's learn the colors, let's learn the colors, let's learn the color song together. Red, green, yellow, blue, orange, purple, pink. Let's learn the colors, let's learn the colors, let's learn the color song together. There is red, green, yellow, blue with orange, lovable pink and purple. That leaves us with black and white. Let's learn the colors, let's learn the colors, let's learn the color song together. Let's learn the colors, let's learn the colors, let's learn the color song together. Red, red, apple is red. Green, green, leaves are green. Yellow, yellow, lemon is yellow. Blue, blue, the sky is blue. Orange, orange, carrot is orange. Purple, purple, berries are purple. Pink, pink, flowers are pink. Night and day for black and white. Rainbows are always bright. Red and green are lively. Purple and pink are lovely. Orange and blue are bubbly. All the colors are Heavenly! Let's learn the colors. Let's learn the colors. Let's learn the color song together. Let's learn the colors. Let's learn the colors. Let's learn the color song together.
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลง Let's Learn the Color เดี๋ยวคุณครูใหม่จะพาเด็กๆทุกคนไปเรียนรู้คำศัพท์และฝึกท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษเรื่องสีไปพร้อมๆกันค่ะ คำแรกนะคะ สีแดง ภาษาอังกฤษเรียกว่า red เรามาสะกดคำว่า red ไปพร้อมๆกันนะคะ R E D red สีแดงค่ะ สีต่อไปค่ะ สีเขียว ภาษาอังกฤษเรียกว่า green เรามาสะกดคำว่า green ไปพร้อมๆกันนะคะ G R E E N green สีเขียว สีต่อไปคือสีเหลืองนั่นเองค่ะ สีเหลืองภาษาอังกฤษเรียกว่า yellow เรามาสะกดคำว่า yellow ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Y E L L O W yellow สีเหลือง สีต่อไปค่ะ blue สีน้ำเงิน เรามาสะกดคำว่า blue ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ B L U E blue สีน้ำเงินค่ะ สีต่อไป สีส้มนั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า orange เรามาสะกดคำว่า orange ไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ O R A N G E orange สีส้มค่ะ สีต่อไป สีม่วงนั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า purple เรามาสะกดคำว่า purple ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ P U R P L E purple สีม่วงค่ะ สีต่อไป สีชมพูค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า pink เรามาสะกดคำว่า pink ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ P I N K pink สีชมพูค่ะ สีต่อไป สีดำค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า black เรามาสะกดคำว่า black ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ B L A C K black สีดำค่ะ สีสุดท้ายนะคะ สีขาวค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า white เรามาสะกดคำว่า white ไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ W H I T E white สีขาวค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้เรื่องสี เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสีอีกรอบหนึ่งกันค่ะ Red สีแดง Green สีเขียวค่ะ Yellow สีเหลืองค่ะ Blue สีน้ำเงินค่ะ Orange สีส้มค่ะ Purple สีม่วงค่ะ Pink สีชมพูค่ะ Black สีดำค่ะ White สีขาวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้รับความรู้มากมายเลยใช่ไหมคะ เด็กๆต้องฝึกและทบทวนบ่อยๆนะคะ จะได้จดจำได้อย่างแม่นยำ สู้ๆนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไป สำหรับวันนี้คุณครูใหม่ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ